สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้ว MG คนเดิมและวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Seven Knights Re:Birth นั่นเองครับผม วันนี้จะพามาจัดทีมตีบอสปีศาจวัวชั้นที่ 10 โดยใช้เซอิน มีเงื่อนไขอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม โอเค ทีมผมก็เป็นทีมนี้เลยครับผมก็จะมีแบ็คโรสมีคารอน มียุ้ยมีลูดี้แล้วก็มีเซอินครับผม โดยเงื่อนไขการตีปีศาจวัวนั่นก็คือ 1. แบ็คโรสห้ามตายแบ็คโรสต้องอยู่ปั่นลูกน้องทุก wave เมื่อลูกน้องมีการ spawn ออกมา และ 2. เซอินต้องทำ damage บอสปีศาจวัวให้ได้ 120,000 damage ขึ้นเป็นต้นไป ถึงจะการันตีผ่าน 100%ของสวมใส่ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยผมของเซอิน ความจริงให้คุณวัด damage ของตัวเองเลย เพราะว่าแต่ละคนน่ะมีค่าความเสียหาย critical ที่ไม่เท่ากัน พลังโจมตีไม่เท่ากัน แต่ขอให้เมื่อลงด่านไปตีปีศาจวัวแล้ว คุณต้องทำ damage ให้ได้ขั้นต่ำ 120,000 stat อะไรก็ได้ เงื่อนไขต่อมาที่ทำให้ลงปีศาจวัวชั้นที่ 10 ผ่านก็คือแบ็กโรสคารอนครับแบ็กโรสต้องคอยปั่นลูกน้องให้ได้ครับผม โดยที่ damage แบ็กโรสนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 2,700 2,800 น่าจะปั่นตายนะครับ หรือใครที่อัพ skill แล้วมันลงไอ้ skill ปั่นของแบ็กโรสได้ครับผมก็น่าจะทำประมาณ 2,500 ก็น่าจะผ่านนะครับ เพราะว่าถ้าคุณอัพ skill มามันจะบวกพลังโจมตีอีก 20%ของผมมันไม่ลง skill ปั่น มันไปลง skill อื่นหมดเลย เออ ดี very good ตัวถัดมาจะเป็นคารอนครับผม คารอนผมก็จะใส่เป็นพวกเซต HP ประมาณนี้ เอา HP ประมาณ 5,000 6,000 อะไรประมาณนี้ครับผม พลังป้องกันประมาณ1,000ก็น่าจะยืนไหวครับ โดยที่การจะยืนไหวไม่ไหวครับผมอยู่ที่ตัว buff ป้องกันมันไม่ว่าจะเป็นรูดี้หรืออีวานก็ดีครับ รูดี้ตัวนี้จะมีหน้าที่เอามาลิงก์แบ็กโรสคารอนเซอินหรือตัวอื่น ไม่ให้บอสปีศาจวัวโจมตีตัวใดตัวหนึ่งแรงเกินไปครับเคยแบบโดนย้ำ damage แบ็กโรสไหมแล้วแบ็กโรสแม่งมันจะโดน damage อยู่ตัวเดียวหรือไปโดนคารอนตัวเดียวหรือไปโดนเซอินตัวเดียวตัวนี้อะไรประมาณนั้น ก็สามารถเอาลูดี้หรืออีวานมากางโล่ให้ได้ครับผม ถ้าเป็นโล่จากลูดี้ก็จะสามารถแชร์ damage ได้ทุกตัวเลยทำให้ตัวใดตัวหนึ่งนั้นไม่โดน damage เยอะเกินไป หรือจะเป็นอีวานก็ขอเป็นโล่หนักๆครับ อัพ skill ยกโล่อะไรให้มันด้วย ใครจะเอาผ่านการันตีแน่นอน 100%ก็ไปเจาะแบ็กโรสเจาะคารอนด้วยก็ได้ครับอันนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงใช้อีวานได้ แต่สำหรับคนที่ทรัพยากรจำกัดและมีลูดี้พอดี สามารถเอาลูดี้มายืนอยู่ได้ครับ ผ่านแน่นอนการันตีจ้ะต่อไปก็เป็นยุ้ยยุ้ยก็เป็นหน่วย heal support ครับ ชุบได้เมื่อยามคับขัน ไปดูจัดลำดับ skill กันต่อครับผมก็จะเป็นชุบยุ้ยนะครับอันดับแรกชุบยุ้ยครับผมปั่นแบ็กโรสครับผมยกโล่ลูดี้ครับและต่อมาด้วยไอตัว buff ของยุ้ยครับปาดหน้าเค้กของเซอิน เสร็จแล้วก็ฮิวบนฮิวล่างคารอนเซตตามนี้ได้เลย ไปดูกันผ่านจริงไหม อ่ะโผล่เข้ามาเมื่อกี้เราเช็ดชุบของน้องยุ้ยไว้ใช่ไหมครับ แต่ตอนแรกมันไม่มีใครตุยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นยุ้ยก็จะไม่ชุบ จะข้ามไป skill ปั่นๆของตัวแบ็กโรสเลยครับอ่ะเอามาปั่นลูกน้อง ปั่นไปทีหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นยกโล่ของลูดี้ครับ ตัวนี้ใครที่ไม่ได้ใส่ลูดี้ก็ใส่เป็นอีวานยกโล่ได้เช่นกัน แต่ถ้าเป็นลูดี้มันจะ link damage ครับทำให้ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะไม่โดน damage มากเกินไป link damage เสร็จปุ๊บก็จะเป็นไอตัว heal ของยุ้ยครับ heal ยุ้ย heal คารอน heal บนคารอน heal ล่างคารอนอะไรพวกนี้ทำให้ยืนไหวแน่นอน แต่ถ้าใครเล่นเป็นอีวานครับผมก็ทำเกาะหนาๆเกาะหนาๆโล่เวลายกโล่ของอีวานอ่ะมันจะขึ้นอยู่ตามเกาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ปั้นเกาะมาหนาๆเลยครับ เล่นได้เหมือนกัน อ่ะปาดหน้าเค้กของเซอินปาดไปสักทีสิ นี่หาร damage โดน440เอง ปาดไปชึบโดน170,000ครับแต่ปกติ damage ตัวนี้ทำแค่120,000ก็พอนะครับของผมขึ้นประมาณ C6 แล้วมั้งผมอยู่ C6 มาเลยปาดประมาณ170,000ประมาณนี้ แต่เท่าที่ลองดูตอนที่ผมผ่านครั้งแรกใช่ไหมครับที่ auto ผ่านอยู่ประมาณ damage อยู่ประมาณ120,000ก็ auto ผ่านเหมือนกัน อ่ะ วนมา skill Black Rose ครับ ปันปัน
面倒くさいわね。まとめて死になさい。
สบสาบสบสาบ อ่ะเซอิน ปาดหน้าเค้กหนึ่งรอบ สบสาบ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 ชืบ170,000อย่างที่บอกเอา120,000ก็พอนะครับขอยังไงก็ได้ให้ damage เฉลี่ยอยู่ที่120,000บางรอบคุณโดนอาจจะโดนประมาณ90,000บางรอบคุณอาจจะปาดแบบปาดพร้อมขี้อาจจะแบบ140,000อย่างนี้ผมแต่ขอให้เฉลี่ยตกรอบละ120,000ยังไงก็ผ่าน fix damage 120,000ได้ยิ่งดี อันนี้ปิมๆไม่เป็นไรครับผมเราจะมี skill ล่างของคารอน heal ไว้ด้วยครับ skill บน skill ล่างคารอนยังไงก็ไม่ตุยเพราะว่าลูดี้นั้น link damage ไว้อยู่ ถ้าเป็นอีวานจะมีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งตรงที่ว่าปีศาจวัวบางทีมันโจมตีตัวไหนแล้วตัวนั้นน่ะจะโดนโจมตีไปเรื่อยๆจนตัวนั้นตุยไปเลยก็ดี อะไรประมาณนั้น เราถึงต้องตั้งชุบของน้องยุ้ยอ่ะเป็นสำคัญอันดับแรกปาดอีกรอบหนึ่งครับ170,000จ้ะ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งตุยไปน้องยุ้ยจะได้ชุบขึ้นมาได้ครับ หรือใครที่แบบจะเอาการันตีจริงๆแบบไม่มีแบบผมไม่มีลูดี้พี่อีวานผมก็ยกโล่น้อยก็ให้ไปเจาะช่องครับจะการันตีที่สุดนะครับ แต่การไม่เจาะช่องก็จะช่วยให้คุณประหยัดทรัพยากรได้ส่วนหนึ่งครับ อ่ะรอบสุดท้าย เซอินปิดสวยๆงามๆสวกสากสวกสากฮึบโอ้โห202,000 201,000 202,000เมื่อกี้ไม่เห็น อ่ะตามนี้แค่นี้เอง และนี่ก็คือสอน auto บอสวัวง่ายๆ โดยใช้เซอินจบภายใน 5 นาทีนั่นเองสำหรับใครที่อยากดูดันไหนต่อสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับผมว่าจะเป็นดันมืดดันแสงดันน้ำดันไฟดันดินอะไรประมาณนี้ ถ้าผมมีระว่างผมทำให้แน่นอน 100% สำหรับวันนี้ผม see you again on next time จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามี Very good well เจอกันคลิปหน้าครับ